หนึ่งในตำนานของโอลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันสอง เกิดขึ้นที่กีฬาสเก็ตน้ำแข็งครับ ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันสอง นะแฟนสเก็ตทุกคนเนี่ยแทบรู้ดีเลยว่าไม่มีทางเลยที่สตีเวนแบรดเบอรี่สามารถผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้ แม้ว่าสตีเวนนะจะเป็นนักกีฬาสเก็ตที่เก่งและยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักสเก็ตชาวออสเตรเลียรุ่นหลังนะครับแต่เขามีอายุ สามสิบ แล้วก็ค่อนข้างแก่นะและเกือบเสียชีวิตถึง สอง ครั้งในอาชีพของเขารวมถึงเหตุการณ์ที่เขาเสียเลือดมากมายอีกทั้งเหตุการณ์ที่เขาเกือบคอหักเนื่องจากสตีเวนเนี่ยต้องอยู่ใน สอง อันดับแรกในรอบคัดตัวนะเพื่อที่จะผ่านเข้าไปรอบรอง โดยการแข่งขันเนี่ยครับเขาต้องแข่งกับแชมป์โลกคนล่าสุดเจ้าของแชมป์สถิติมากมายนะครับเขาจึงไม่มีโอกาสเลยที่จะชนะสุดท้ายเขาคว้าได้อันดับสามครับมันก็ควรจะต้องตกรอบใช่ไหมแต่แชมป์โลกคนปัจจุบันครับกลับถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากขัดขวางการแข่งขันนะครับสตีเวนจึงผ่านเข้ารอบรองด้วยความโชคดีในรอบรองเนี่ยแม้ว่านักสเก็ตทุกคนจะเร็วกว่าสตีเวนและสตีเวนอยู่อันดับสุดท้ายนะและในตอนนั้นครับมีนักสเก็ตสามคนล้มลงในนาทีสุดท้ายทำให้สตีเวนเนี่ยเข้ารอบชิงและในรอบชิงแล้วแม้ว่าเขาจะอยู่ในอันดับสุดท้ายอีกครั้งอีกแล้วเหรอสงสัยว่าแขวนหลวงปู่ล้มนะครับสตีเวนเนี่ยตามมาเป็นที่โหล่ตลอดรอบสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยเนี่ยนักสเก็ตสี่คนที่นำเขาอยู่ครับล้มกันเองเทกระจาดเลยครับนั่นทำให้สตีเวนเนี่ยคว้าเหรียญทองมาได้
And Bradbury was in the perfect spot.
สาธุหลวงปู่ล้ม